พูดคุยเรื่องเพชรนั่นเองนะสำหรับในคลิปนี้และก่อนที่จะไปคุยผมขอสรุปกันตรงนี้เลยว่าไอ้เพชรตรงเนี้ยหากใครมีเท่าผมนะใครมีเท่าผมหรือไม่มีก็ตามบวกไปเลยนะครับในส่วนของ สองพันห้าร้อย เพชรในวงเล็บ ประมาณเดือนสองถึงเดือนสามนะบวกไป สองพันห้าร้อย เพชรเดี๋ยวมีคนถามว่าและการันตีอะไรยังไงเท่าไหร่เอารูปให้ดูก่อน เนื่องจากโดยตามปกติ โดยตามปกตินะต้นปีจะเฉลี่ยอยู่ที่ สามพัน เพชรย้ำนะเฉลี่ยอยู่ที่ สามพัน เพชรย้ำแล้วนะโอเคส่วนใหญ่นะย้ำว่าส่วนใหญ่ยกเว้น S ยามาโตะแม่งล่อไป สามพันแปดร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะครับและเอ่อมันลดลงเรื่อยๆเนาะเอาง่ายๆว่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามพัน ละกันถึง สามพันห้าร้อย ผมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ดังนั้นถ้าบวกจากเพชรที่ผมมีหรือใครมีอยู่ตอนนี้ก็ได้บวกไปเลย สองพันห้าร้อย เท่ากับว่าเพชรที่ผมจะมีณตอนนี้นะมันจะได้ขั้นต่ำโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย นั่นเองหรือเรียกง่ายๆครับการันตีอย่างแน่นอนผมสรุปกันตรงนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวมีคนถามว่า เฮ้ยมันได้เดือนละพันเลยเหรอหรืออะไรเลยเหรอพิมพ์คำว่าเพชรในช่องผมสรุปไปแล้วหลายรอบแล้วอันนี้เรียกว่ามาสรุปโดยเบื้องต้นในคลิปเลยเดี๋ยวคลิปนี้จะมีอะไรต่อเนื่องจากว่าผมเฉลี่ยว่ามันน่าจะอยู่ที่ สามพัน เนาะแล้วทีนี้เรากลับมาคุยในส่วนของไคโดครับ เพชรเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ป่ะไคโดมันการันตีอยู่ที่ หนึ่งพัน ย้ำ หนึ่งพัน แต่ตอนนี้หลังจากที่ตัวมันบัฟมาแล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อคิดว่ามันเท่าไหร่ ส่วนตัวผมที่เคยเจอ ถ้าเก่งขึ้น มันจะแพงขึ้นสองร้อย ส่วนตัวนะผมเห็นอย่างนั้นเช่นอย่างตอนเอ่อตัวละครแชงน้ำเงิน จากแปดร้อยเป็น หนึ่งพัน มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออประมาณนี้ประมาณนี้เรียกว่าบวกขึ้นมาสองร้อยแล้วกัน แล้วประเด็นต่อมาคือว่าถ้าหลักเกณฑ์เดียวกันหมายความว่าไคโดตัวเนี้ยหลังจากที่บัฟแล้วนะมาให้สุ่มจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรส่วนตัวผมมองอย่างนั้นอ่ะทีนี้เมื่อกี้มันเลยมีเกี่ยวกับเรื่องเพชรเกี่ยวข้องด้วยไงเพราะเนื่องจากผมสรุปไปแล้วว่าผมน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย ถูกไหม และเฉลี่ยอยู่ที่ สามพัน ต่อการสุ่ม อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนั่นเองผมเลยมองว่าเฮ้ยหมายความว่าเพชรกูพอในการสุ่มไคโดนี่หว่าก็เลยอยากจะบอกกันตรงนี้ว่าอ้าวหมายความว่าหลังจากนี้ถ้าไคโดมาอยู่ที่พันหรือพันสองก็ตาม สามารถสุ่มได้ถ้าใครมีเพชรเท่าผมนะหรือพันห้าก็ได้คือจริงๆเนี่ยผมเฉลี่ย สองพันห้าร้อย ใช่หรือเปล่าเนี่ยมันน่าจะได้อยู่ที่หลัก สามพัน โดยเดือนนี้ห้าร้อยเดือนหน้าอีกห้าร้อยหมายความว่าเดือนสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยมันห้าร้อย ห้าร้อยเดือนหนึ่ง หนึ่งพัน เดือนสอง หนึ่งพัน จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ สามพัน ย้ำนะมันอยู่ที่ สามพัน นะผมบวกให้ สองพันห้าร้อย คือขั้นต่ำแล้วทีเนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะสมมุติว่าถ้าบวกมา สามพัน เท่ากับตอนนี้เพชรผมมีอยู่ สี่พันสามร้อย ดังนั้นผมสามารถสุ่มไคโดโร่ได้เลยหรือเปล่าใช่ครับและสามารถสุ่ม อี เอ็กซ์ ตัวใหม่ด้วยก็ได้สมมุติว่าถ้า อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มันแบบ สามพันแปดร้อย เนาะ โอเควะบัตรแดงหนึ่งใบก็ยังคุ้มผมมองอย่างนั้นนะอันนี้คือผมเผื่อในส่วนของผมนะแต่ถือว่าอธิบายกันตรงนี้จะได้เข้าใจตรงกันเนาะแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยถ้าหากย้อนไปในส่วนของ S Yamato นิดหน่อย นิดหน่อย เนื่องจากว่าต้นปีอ่ะไอตัวนี้มาตัวแรก ประเด็นต่อมาก็คือว่ามันเอาสองเด้งไม่ได้ เคลียร์นะ มันเอาสองเด้งไม่ได้นะครับ ในส่วนของ S ยามาโตะดังนั้นสูตรที่ผมจะเล่นเช่นสมมุติเนาะต้นปีเปลี่ยนจาก S ยามาโตะเป็นกราฟแล้วกัน โอ้ย main เก่งชิบหายเลยคือเอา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 ว่ามันเก่งเลยอะเก่งกับเก่งโคตรๆเลยอะส่วนตัวผมก็อาจจะไม่สุ่มยกเว้นว่ามันเป็นตัวละคร เช่น เป็นอ่าเช่นแล้วนะ เช่น อาจจะเป็นนิกะเวอร์สองโอ้โห ถ้าเงี้ยไม่รอด ถ้าเป็นกรณีนั้นนะ คิดว่าอาจจะต้องสุ่มเพราะว่าตัวมันเป็น main เป็น sup ได้ แล้วเดี๋ยวมีคนถามอ้าวตอนแรกไหนว่าไม่สุ่มไคโดทำไมตอนนี้มาสุ่มเนาะ เพราะว่าผมยังไม่ได้คำนวณเพชร ยอมรับกันตามตรงก่อน แต่พอคำนวณอ้าวชิบหายเพชรพอนี่หว่า แล้วก็สุ่มตัว B กับตัว C ในสองตัวท้ายอ่ะสองเด้งอ่ะก็ได้ด้วย ผมเลยอ้าวอย่างนี้ก็สุ่มได้นี่หว่า โดยเบื้องต้นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเก็บ อี เอ็กซ์ ส่วนตัวนะ อยากให้เก็บ อี เอ็กซ์ ที่เป็น sup ได้มาก่อนทุกตัว โอเคไหม ส่วนตัวอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเราปั่นแล้วมันเป็น sup ได้อะยังไงมันก็คุ้มกว่า ยกตัวอย่างพ่อ พ่อเล่นไม่ได้อะตอนนี้เล่นไม่ได้ ตอนแรกมาแม่งแม่งก็เล่นไม่ได้ <laughs> คือมันมันเล่นไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ แต่ประเด็นต่อมาก็คือว่าถ้าเล่นไม่ได้มันยังเป็น sup ได้ไง ดังนั้นเนี่ยไคโดโร่จริงๆอ่ะอยากเก็บไหมคือผมตัดเรื่อง main ไปเลยนะ เอาว่าหกปีมึงเล่นไม่ได้ก็จริง แต่ทีเนี้ยมันยังเป็น sup ได้ไง และแม่งโซออนด้วย ผมก็เลยแบบอืมถ้าเป็นไม่ได้มันก็ควรนะครับ หรืออย่างตัวละครแชงค์ถามว่าตอนนี้ลำบากไหมลำบากขึ้น แต่เล่นได้ไหมล่ะ ก็เล่นได้ แล้วมีจังหวะฆ่าไคโดได้ไหม ตรงๆก็คือได้ แต่แค่ skill เท่านั้นนะ เช่น skill หนึ่งไปก่อน skill สองปึ้ง skill สองปึ้งแล้วหลบหนีออกมาเลย ก็เล่นได้แค่นั้นน่ะ หรือไม่ก็รอ skill หนึ่งมาแล้วปาดใหม่ อันนั้นน่ะไคโดตาย แต่ต้องโดนถึงสี่ skill เลยนะ ยกเว้นติด boost ถ้าติด boost skill หนึ่งทีเดียวไคโดอาจดับเลย เห็นป่ะ เพราะมันไม่สนพลังป้องกัน มันก็ยังแต่ <coughs> มันก็ลำบากแหละ เออ ก็ไม่อยากเถียงเรื่องนั้นอะแต่มันมันลำบากอะเอาเอาง่ายเวลาเจอไคโดอะส่วนตัวผมมองกันนะว่าลองเล่นละ แต่อย่างน้อยเนี่ย ถึงแม้ว่ามันเล่นไม่ได้ มันก็เป็น sup ได้ปะวะ เห็นปะถ้าเราไปเทียบกับสีขาวอะมันมีไม่กี่ตัว แล้ว sup แบบดีๆเลยอะมันมีแค่โซโล แต่โซโลก็ดันไม่กัปตันก็ไม่ใช่ กลุ่มหมวกฟางมันก็มีแค่นั้นอะเห็นไหมเออ ยังไงผมก็เลยมองอ้าว อย่างนี้มันก็ยังควรที่จะเก็บไหม ใช่ครับ เดี๋ยวมีคนถามอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยพ่อมาทำไมล่อล่าสุดถึงไม่สุ่ม สองพันห้าร้อย เพชรไง สองพัน เพชรอะประมาณเนี้ย ผมเลยมองว่าอืมมัน สองพัน เลยนะ มันแพง แต่ว่าถ้าอย่างไคโดเนี่ยพันเดียวเอออันนี้มันถูก ดังนั้นเนี่ยเพชรมันถูก เอาง่ายๆเลย พอเพชรถูกมาเลยสุ่มได้ แล้วเดี๋ยวทีเนี้ยมันพอไปคำนวณเพชรมันพอครับ อ่ะก็เลยอธิบายกันเป็นประมาณนี้ ก็แล้วกันนะครับ ว่าเออไอตัวละครไคโดมาสรุปผมน่าจะสุ่ม สรุปกันตรงนี้เลย ที่เหลือเนี่ยหกปีก็คือตัว A ถ้าเป็นตัวเช่นนิกะโอเค อาจจะสุ่มตัวนั้นเลย ตรงๆ เพราะว่าเป็น sup ได้มันดีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็คือผมน่าจะไปข้ามแล้วสุ่มตัว B กับตัว C เลยสองเด้งเนาะ สรุปภาพไปหนึ่งทีสองเด้งเป็นยังไงไคโดมานี่สุ่ม สุดท้ายคือสุ่มแล้วนะ ตอนนี้คือสุ่มแล้วนะ เพราะว่าเพชรพอเนาะ อ่ะต่อมาภาพเป็นยังไงก็คือว่า ไอ้ตู้บัตรดำเออบอกก่อน ปีนี้อาจจะไม่เหมือนปีก่อนๆก็ได้ อาจจะเป็นไปได้ว่ามันทำมาแบบนี้ก็ได้นะ ก็คือสุ่มแล้วก็คุณจะได้ในส่วนของเศษแทนอ่ะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ย้ำก่อนนะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ถ้าสองเด้งไม่ได้ หมายความว่าต้องเลือก ตัวไหนอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องเลือกนะครับ เอาว่าถ้าหลักเดิมมันได้สองเด้งเนาะก็หมายความว่าเช่น สมมติคุณสุ่ม S ยามาโตะ นั่นเองนะ ออกกี่เพชรผมไม่รู้อะแต่บัตรดำตู้ดำตรงเนี้ย ส่วนใหญ่ไอ้สองเด้ง ที่เราได้กันเนี่ยมันจะได้จากไหนนะครับ ก็คือเราจะได้จากแต้มครับ ซึ่งแต้มเนี่ยเรามาลองดูครับ สี่ร้อยห้าสิบ แต้ม หรือเรียกง่ายๆครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ เพชร โดยเฉลี่ยจะเป็นประมาณนี้ ก็คือสุ่มไปเลยครับ ตู้ S ยามาโตะ สองพันสองร้อยห้าสิบ เพชร ปึ้ง คุณก็สามารถเอาแต้มตรงนี้ไปแลกได้เลย ยังไงสองเด้งก็ยังอยู่เหมือนเดิมในวงเล็บ ถ้าหาก อี เอ็กซ์ ตัว B เป็นบัตรดำนะ แต่ถ้าไม่ใช่ หมายความว่าเราต้องไปเลือกอีกทีว่าจะเอาตัวไหน แต่ผมอยากบอกหลักการไปเลยว่าส่วนตัว ผมจะเอาตัวที่เป็นซับได้มาก่อน ตัวที่ไม่เป็นซับค่อยว่ากัน อาจจะแบบสมมุติโชคดี สุ่มสามร้อยเพชร อ้าวเพชรเหลือ พอในการสุ่มก็อาจจะสุ่มต่อเลยก็ได้ แต่ที่เหลือเนี่ยมันมันต้องดูที่เพชรณตอนนั้นไงว่าเหลือเท่าไหร่ สุ่มดีไหม หรือถ้าสุ่ม อ่ะโอเค โดนบัตรแดงใบหนึ่งโอเครับได้ เห็นไหม เพราะว่าบัตรแดงณปัจจุบันเนี่ย เอากันโดยเบื้องต้นหลัง คือหลังๆมาเห็นอยู่ที่พันสอง ส่วนใหญ่เห็นอยู่พันสองนะ ส่วนใหญ่นะ แล้วแต่ก่อนเนี่ยพันหกตอนเนี้ยเพชรลดมา เอ้ย เอ่อ บัตรแดงลดมาเหลือพันสองหลังๆเนี่ยเหลือแปดร้อยห้าสิบ แต่ว่ามันเป็นตัวเก่าไง เห็นไหม ถ้าเป็นตัวใหม่ก็ไม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่เห็นพันสองนะปัจจุบันนะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน สรุปกันสองเรื่องเนาะหนึ่งไคโดโรมาสรุปผมสุ่มเพราะเพชรพอในการเปิดตัว B กับตัว C ในวงเล็บ ถ้าตัว B เป็นบัตรดำ เคลียร์เป็นตามนี้และเพชร ตรงนี้คุณสามารถบวกไปได้เลย สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน หลังจากนี้วงเล็บว่าในประมาณสิ้นเดือนสอง หรือก่อนที่ตู้ตัว B จะออกนั่นเอง โอเค คลิปนี้สรุปเป็นประมาณนี้ หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์แล้วไปคำนวณกันเอานะ ถ้าใครมีเพชรตรงนี้ศูนย์เลย หมายความว่าไคโดคุณสุ่มไม่ได้ใช่ไหม ถ้าคุณจะเอา อี เอ็กซ์ ตอนหกปี คำตอบคือใช่ เห็นไหม หวังว่าน่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะ แต่ถ้าหากใครแบบ มาตู้ไหน เช่นสมมุติ S Bear มากูสุ่ม ตู้อย่างนี้มากูอ่ะขอพูดเรื่องตู้นี้นิดเดียวเลย ข้ามนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ ตู้เน่ามากเนาะอ่ะมี S Bear หรือว่าจะมีหลังจากนี้มีตู้แบบ เช่นเนาะอาจจะเป็นลูฟี่เอเทสมาแบบคุณก็ยังสุ่มมาสุ่มแม่งทุกตู้ ก็ไม่เหลือนะครับ ย้ำแล้วนะ ถือว่าบอกไปหมดแล้วนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้